สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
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 วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดตนุกันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุณกบ
วัดตนุตั้งอยู่ที่ตำบลหันสัง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โบราณสถานวัดตนุไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างที่แน่นอน แต่จากการดำเนินงานทางโบราณคดีสามารถกำหนดอายุโบราณสถานได้ในสมัยอยุธยาตอนต้นถึงตอนกลาง ราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 โดยโบราณสถานในระยะแรกประกอบด้วยอุโบสถและเจดีย์ประธาน ต่อมาจึงได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ราวพุทธศตวรรษที่ 22 โดยสร้างเจดีย์ลายและกำแพงแก้วล้อมรอบอุโบสถและเจดีย์ จากนั้นจึงสร้างหอระฆังเพิ่มเติม ราวพุทธศตวรรษที่ 23 ภายในวัดประกอบด้วย อุโบสถ หอระฆัง และเจดีย์ลาย 3 องค์ โดยมีกำแพงแก้วล้อมรอบ ปัจจุบันทั้งอุโบสถ เจดีย์และกำแพงแก้ว คงเหลือเพียงส่วนฐานเท่านั้น ทางด้านทิศตะวันตกของอุโบสถนอกกำแพงแก้ว มีหอระฆังทรงสี่เหลี่ยมซ้อนลดหลั่นกัน 4 ชั้น วัดตนุได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานและกำหนดเขตที่ดินโบราณสถานแล้ว โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 11 ตอนพิเศษ 80 ง วันที่ 12 กันยายน ปีพุทธศักราช 2540 เป็นโบราณสถานที่มีพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ 1 งาน 83 ตารางวา การดำเนินงานทางโบราณคดีได้รับการขุดค้น ขุดแต่งทางโบราณคดีและบูรณะโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2555 เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณกบ โอวาเที่ยว